คุณผู้ชมคะการฟื้นฟูหาดใหญ่เวลานี้เป็นความจำเป็นที่สำคัญนะคะในภาคส่วนของภาคเศรษฐกิจด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือกลุ่มคนจนเมืองค่ะที่เดิมก็มีต้นทุนในการฟื้นฟูตัวเองน้อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์หลังน้ำท่วมแบบนี้ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ก็มีกลุ่มคนเหล่านี้จำนวนมากเหมือนกันที่สำคัญคนกลุ่มนี้เคยเป็นแรงงานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่ด้วยนะคะแต่กลับต้องเสี่ยงกลายเป็นคนไร้บ้านถาวรติดตามเรื่องนี้จากคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่บริเวณหอนาฬิกาอำเภอหาดใหญ่ร่วมกับเครือข่ายเพื่อนคนไร้บ้านจังหวัดสงขลาหลังได้รับรายงานว่ามีกลุ่มคนหน้าใหม่เข้ามาอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้หลังน้ำท่วม
อาชีพก็เลยอาชีพนี้ก็กลับมานอนอ่ะมานอนนี่นานหรือยัง
อ๋อนี่ป้าทำห้องน้ำ
อ๋อตามห้องน้ำอ๋อ
บ้านนั้นท่วมหมดเลย
ท่วมหมดเลยป้าแกเคยเป็นคนไร้บ้านแล้วก็ร้านทองเนี่ยให้มีห้องน้ำเช่าแต่พอตอนหลังห้องน้ำพังทลายหมด
หมดเลยข้างหน้าหมดเลย
นั่งหมดเลยนะก็
แค่อะไรเอาไปหมดเลย
อาชีพก็เลยอาชีพนี้ก็กลับมานอนนี่ดิ <laughs> กลับมาเดิมตอนแรกเราติดตามเนี่ยป้าเขามีแบบรายได้จากห้องน้ำนะ
จ้ะ
ให้มีห้องเช่าแต่ว่าพอว่าห้องน้ำเนี่ย
พังหมด
พังหมดก็เลยกลับมาอยู่กับนี่ดิเพราะว่าอยู่ในบริเวณ
เออมาอยู่ตรงนี้อีก
มาอยู่ตรงนี้อีกแล้วเป็นไงอยู่ตรงนี้อีก
<laughs> มันก็
มันก็ไงอีกอะเริ่มต้นใหม่ไหม
จะไปเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเก็บเงินสักหน่อยไปเช่าบ้านอีก
อ๋อขอเช่าบ้านอ๋อเออได้หน่อยนะ
มาอยู่ยังไงลูกอยู่แบบนี้อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่นี่
น้ำอาบจะ
น้ำอาบแล้วอะไรอีก
จะนอนอะไรก็ลำบาก
จะนอนไม่ได้ ตอนนี้ผ้าตอนนี้ที่ขาดคืออะไรผ้าห่ม
ป้าผมก็ใช่ยากันยุง
ยากันยุง
ยุงกัดโอ้โหทั้งคืน
ทั้งคืน นะเออไม่ทิ้งป้า
เสียงสะท้อนจากหญิงไร้บ้านหน้าใหม่เช่นเดียวกับหลายคนพวกเขาเคยทำอาชีพที่มีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจในอำเภอหาดใหญ่ทั้งคนเข็นของในตลาดขับรถสามล้อพนักงานรักษาความปลอดภัยแต่คนเหล่านี้อาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่มั่นคงกลายเป็นกลุ่มเปราะบางเข้าไม่ถึงการเยียวยาและยากที่จะฟื้นฟูชีวิตหลังเผชิญกับมหาอุทกภัย
นั่นแหละ
เป็นห่วงไหมฮะว่าถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนจะกลายเป็นไร้บ้านถาวร
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นประเด็นประเด็นในเรื่องของเรื่องของเรื่องของสุขภาพเรื่องของที่อยู่อาศัยอะไรหลายเรื่องเพราะคนเหล่านี้อาศัยเมืองอ่ะน้องเพราะว่าเขาไปรับเอ่อจ้างที่เอ่อในตลาดสดอะไรเนี่ยเป็นแม่ค้าเล็กแม่ค้าน้อยช่วยขนช่วยอะไรเนี่ยนะแล้วก็เก็บขยะบางคนกลางคืนเพราะฉะนั้นถ้าถ้าแม่ค้าล่มสลายหรือธุรกิจหาดใหญ่ล่มสลายก็แน่นอนว่าคือเขาไม่มีรายได้ไม่มีที่จะจะกินเพราะคนไร้บ้านเขาอาศัยเมืองเป็นหลัก ก็เลยใกล้ก็เลยคิดว่าเป็นห่วงว่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นมากเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะที่มาเป็นไร้บ้านหน้าใหม่ เป็นกลุ่มไหนอาศัยยังไง
เป็นเป็นก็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 น่าจะเป็นกลุ่มในชุมชนในที่ชุมชนอ่าในเมืองนี่แหละแต่ว่าอาจจะอยู่พออยู่ได้ หมายถึงว่าพออยู่ได้เลยนะแต่พอว่าน้ำเนี่ยมันมันทำลายทุกอย่างใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีเงินทุนไม่มีอะไรอย่างอะไรเนี่ยก็มีรายได้น้อยและไม่แน่นอนก็ก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงที่คนไร้บ้านเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทางพี่ก็จะสำรวจอีกทีว่าหลังน้ำท่วมเนี่ยมันเยอะแต่ตามที่พี่ประเมินเนี่ยเห็นเห็นตามเส้นทางที่พี่ขับรถเนี่ยเพราะพี่สำรวจทุกคืนก็จะเห็นแต่ยังไม่ได้ลงคุยแต่กลุ่มนี้พี่ลงคุยมาระยะหนึ่งแล้วที่ประมาณสัก ประมาณสักเกือบยี่สิบคนสามสิบคนเนี่ยนะ
เช่นเดียวกับอีก สามสิบสาม ชีวิตในชุมชนคลองหวะที่อาศัยอยู่บนพื้นที่ริมรางรถไฟ ต้องหนีเอาตัวรอดจากน้ำท่วม แชร์ห้องพักที่เจ้าของช่วยเหลือปล่อยเช่าเดือนละ สามพัน บาท แต่เงินจำนวนนี้สำหรับคนที่มีรายได้น้อย อาจแบกรับได้อีกไม่นานนัก
ก็มันต้องมีที่รองรับไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนะให้มีห้องน้ำ มีที่ทำกินได้เออมีแบบคือมีครัวให้เราทำได้หรือไม่ก็คุณมีข้าวให้เรากินก็โอเคนะ เออแต่รองรับเรานะมีที่ซุกหัวนอนกันกันลมกันฝนแต่นี่ บางคนก็ไปนอนที่ขนส่งขนส่งไม่มีนะคะต้องปูกระดาษ ปูกระดาษเอาเออตอนน้ำแห้งพี่ก็เดินไปดูบางคนก็นอนขนส่งอืม พูดถึงรัฐบาลนั้น น่าจะ น่าจะทำที่รองรับเอาไว้เลยตั้งเผื่อเผื่อเผื่อ อย่าบอกอย่าคิดว่ารับได้รับได้บางทีมันก็ไม่แน่นอนนะเออพวกเนี้ยกรณีฉุกเฉินนี้พี่ว่าน่าจะถูกนะเออก็น่าอยู่ที่พันห้าสองพันก็พอแล้วนะเออแต่ต้องก็ต้องดูอีกนะว่าเขาออกไปหารายได้ได้ไหมอ่าเนี่ยเหมือนเนี่ยที่มาเนี่ยเนี่ยดูตอนนี้ อ่าเห็นไหมเนี่ย ใช่ นี่สองครอบครัวน่ะ อืม ทั้งนั้นเลยค่ะอืมแต่ทางที่ดีคือถ้ารัฐบาลรัฐบาลช่วยได้ มันน่าจะมีที่รองรับ ถูกไหมเออที่ถูกอ่ะเออที่ถูกหรือไม่ออกเลยก็ดี จริงไหมอืมแต่นี่คือแบบ ไม่มีอ่ะ
ก่อนมหาอุทกภัยภาคใต้เคยมีการสำรวจพบว่าในจังหวัดสงขลา มีคนไร้บ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน อยู่ในอำเภอหาดใหญ่ สามสิบสี่ คน แต่สถานการณ์เวลานี้ที่คนเสี่ยงจนจำนวนมากกลายเป็นกลุ่มเปราะบาง การมีนโยบายช่วยเหลือเร่งด่วนด้านที่อยู่อาศัย อาจช่วยลดปัญหาไม่ให้คนเหล่านี้ต้องกลายเป็นคนไร้บ้านถาวร รุ่งโรจน์สมมุติเก่า ไทย พี บี เอส รายงาน
ความเสี่ยงเรื่องของคนไร้บ้านถาวรนี่เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะคะคุณผู้ชมแนวทางในการช่วยเหลือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆค่ะซึ่งการดูแลคนไร้บ้านนั้นเป็นความรับผิดชอบของพม.ที่มีศูนย์ดูแลเราคุ้นกันในชื่อของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งค่ะแต่ว่ากลไกนี้ที่มีอยู่ก็ยังไม่ตอบโจทย์กับวิถีชีวิตเครือข่ายที่ทำงานการดูแลคนไร้บ้านในพื้นที่ก็มีข้อเสนอให้ใช้กฎหมายกฎระเบียบที่ปรับเปลี่ยนต่อสถานให้ทันต่อสถานการณ์ปัญหาที่เจอนะคะเช่นมีงบที่รองรับและโฟกัสกลุ่มเปราะบางให้ได้ก่อนเพราะว่าเวลานี้อย่างที่คุณรุ่งโรจน์รายงานไปนะคะกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเป็นกลุ่มที่ยังได้รับการช่วยเหลือจากรัฐที่ล่าช้าอยู่ค่ะดังนั้นการแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงมีความสำคัญจริงๆซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของที่อยู่อาศัยเท่านั้นที่เป็นปัญหาใหญ่เกิดขึ้นหลังน้ำลดนะคะ ยังมีปัญหาเรื่องของขยะการฟื้นเมืองฟื้นเศรษฐกิจเป็นโจทย์ใหญ่ที่ยังต้องจัดการกันด้วยนะคะซึ่งก็เป็นความยากของการฟื้นฟูหาดใหญ่นับจากนี้จะเห็นว่าตั้งแต่น้ำลดลงไปนะคะยังคงมีอีกหลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่หาดใหญ่และยังต้องการการฟื้นฟูด้วยเหมือนกันนะคะ